สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสปูสคนเด้อมื้อนี้กองมานาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สิพากันเข้าป่าหน่อไม้พุ่นเลยเนาะก็สิไปหาหน่อไม้กับป้าจอนเพิ่นพี่น้องเพราะว่า หน่อไม้ยามนี่ก็เริ่มเริ่มบ่ค่อยมีอันใหญ่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันสิห่วงบ่เลยเนาะกะพวกแหนงน้อยๆแน่ๆมันหั่นแหละพี่น้องกับหัวสิได้หรือบ่เนาะแต่ว่าคนหาก่อนบ่จักน้องตะเวนเพนแล้วออกมานาก็ได้ ยุงลายต้องเอาที่ใส่หน้าเนาะพี่น้องกะ เข้าป่าในรอบมันเข้าป่าในไม้ในรอบรายเดือนแล้วพี่น้อง บ่ได้หาหน่อไม้แต่เพิ่งว่ะ
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เป็นมือกล้องให้เพิ่นเนาะ
ก่อนมันสิห่วงเบิดก็ไปหาสักเทื่อหนึ่งพี่น้อง จักหน่อยก็บ่มีแล้วจักหน่อยเนาะ
อืม แม่พี่กายบ่มีมาไปหาใส่หาสิเบ็ดอยู่ แม่เอาไปสิปลาปลามากินแน่นอนคุณ
จักหน่อยนี่ครับนี่ก็ยังบ่มี หน่อไม้ยามนี่อันบ่ค่อยใหญ่หรอกเนี่ยนี่ อันน้อยๆแน่ปะ
มีแต่แหนงมัน
เพราะว่ามันเริ่มอึดแล้วเด้ต้องมัน เข้าไปหักมันหันกันเด้อ น้อยมันจะนี่หน่อยก็ได้ หน่อยตาแกงทุกคนนี่ แต่อันซ้ำนี่ได้งามมันอ่อน หน่อไม้น้ำหมอกมันอ่อนคักแท้เด้นี่ ไปหา ก็เจ้าก็หาคนนี้มองมันอ่อนๆไง อืมหลุด มันหลอก มันล้มค่ะค่อยเข้าป่าผู้เดียวแล้วค่ะมันล้มเลยจังเป็นยังค่อยย่านเลยเด้ ได้ยินเสียงล้มเลยแบบมันย่านนะเนาะ อีกอย่างย่ามนี่เลยอยากเสียนย่านเป็น ก็แม่นมาผู้เดียว นักถือมันยังดอกเทียมเนี่ย บ่มีทำไมให้ซับดอกคือมัน เดี๋ยวนี้ยังพอได้มีให้หาอยู่สักหน่อยบ่มีแล้วสักหน่อย แรงยังไง เบิ่งก่อน ไป ไปกันต่อ วันนี้ไม่ได้ ตาดต้มเลย หาของก้อนน้ำมาไหลก้อนน้ำไหล
แน่นอน เอาไป เอาเลย มันบ่มีแหละ
นี่อยู่ได้อ่อนๆอ่อนๆทั้งนั้นเลย เออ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 ลมลมลม เด้มันได้อัน
ไม่ได้เรามาสูงๆเอาบ่
ไหน
เนี่ยเป็นเฮีย
บอกป้ามันเป็นไม้ มันอ่อนอ่อนนะไม้ยามนี่นะอ่อนค่ะนี่ สงสัยว่าอีหยังห่านบ่ ห่านจับอยู่ในหน่อไม้ดาดมือค่ะ เจ้าคนไปทางใดเจ้าว่าโตกลมๆมันนี่ คอยจับหน่อไม้นี่แหละเบิ่งบ่ได้มีหยังเห็นแต่กระบงตัวน้อยๆจักว่ามันดาดมือค่ะ จนพองเบิ่งนั่น
อืมหาน
เป็นผิดเป็นภัยอยู่นี่ได้นี่ บ้องมันอ่อนอันน้อยเขาก็แบบบ่ต้องผ่า ทั้งอันเลยจริงๆหน่อไม้น้ำหมอกมันอ่อนค่ะกะลิ อย่างงามมันขึ้นเดียว เบิ่งแล้วบ่หันตอนนี้
นี่เด้อน้ำ
ใส่มา ไหนเป็น ถ่ายใกล้ๆนะครับ
โอ้ ได้ ลายแหนงเติบ
ไป ก็ไป ก็ไปซับเอาใหม่ๆเนาะ คายได้ทำไม คนมันเกิด แนงมันไปเทิงน้อยๆนึงบ่เอาให้ เอาไปเบิ่งฝั่ง ฝั่งเน่าซะ เออใบมันบาดมือ นี่ปลายตัวนี้กำลังผลิต กกว่ามันน้อยเพราะ ปะมันใหญ่ซะ นี่นี่นี่ มีช่องอันไหม
โอ้ย
กระบงต้นน้อยๆสับปลายเล็บนี่ ก็ไปจับเราจับหน่อไม้โหลดมือข่อยจนพองมันดาดมือข่อยก็เป็นผิดเป็นภัยค่ะ เออเออ จักหน่อยจักหน่อยสำนีกับบูบี้ จะไปฮักแล้วตาอัน อ้าพี่ เราลงมาเลย ขายคนมันหลายมา ก็เจ้าก็หาเลยเลยได้คนหักใหม่ๆ ก็โปกโขกเลย ใส่กระตา พอดีจังตัวมันยาวๆจัง เอาบ้อง เอาของดีไปพร้อม หลายอันอยู่เนาะ อีกอันอ้าว โอ้ย อีกอันก็บ้า บ่เห็น อันนั้นมันสูงแล้วปะมันเป็นไม้อันใดสูงโพด จะได้มันยาวบอกก่อน คุยคุยนั่น มีดก็เอามานำอยู่พี่น้อง บ้องอ่อนๆ ไม่ได้เติบเลยเด้ โอ้อ่อนกับอะไรนี่อีกเลย ตัวไหนเห็นเขาอยู่เอา มีแต่เจ้าฮัก เฮ้ยตัวยังสูงปานใด ตัวสูงลายกับป้า ตัวสูงกับฮัก ตัวนี้ป้ามันเป็นไม้ซะเป็น ยังพอได้กินอยู่เดี๋ยว จักหน่อยคือบ่มีเลยจักหน่อย หนวดมันยังบ่มี ฮานมาหลบจอบแจบน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องก็สิพากันเลาะออกไปแล้วบัดนี้ ก็ทำไมท่านนี่ก็บ่ได้ไปเบิ่ง หาบ่กี่ก้อนพี่น้องพอได้แกงบาทหนึ่งก็พอ ไปไปปอกใส่กระตาเลย ออก นางไปเขาก็ได้น้อย นี่ยารีแพ้พี่น้อง ได้ลายเต็มเลยเด้หาปกี่กอหนึ่งได้ลายเต็มเลย คำฮักยาวๆก็ได้บ้องได้ อันนี้ก็บ่ได้ดึงอะไรพี่น้องสำนีก็พอเนาะ ปะเลาะเมื่อได้บัดนี้เลาะออกให้หน้าเขาได้บัดนี้ เอาแต่เจนางเด้อบัดนี้นางน้อยๆไปปอกก็พอได้แกงให้รู้บาทหนึ่ง ทำเขาไฟหักเอาซ้ำ ยอดจะได้อย่าเอา มีดไอ้ล้างหันละมือ เบิ่งไม่ก็เดียวสิ ออกจากกอหน่อไม้ก็มาส่องกระปูเนาะพี่น้อง น้องบนทางงุมหอยมื้อน่ะแม่น้องแพ้วเพิ่นว่ากระปูเพิ่นลองจี้กินมื้อน่ะ มันมันเนาะยามนี่มันก็มันแฮงพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้ส่องกระปูมากินเด้อ
อยากให้
ฮู้มันก็บ่อึดหาบ่ได้ขุดดอกพี่น้องเอ้ยเวลาบ่หลาย หาส่องเอาโตมันอยู่ในหนองเนาะ มันก็พอแนมเห็นบ่ฮู้สิได้จักโตพี่น้อง สองโตสามโตก็พอป่นพอแจ่วหรือว่าจี้จ้ำ
เอองับไปแล้ว
ทาเกลือก็ได้พี่น้องได้จักโตเลยเฮ้ย ได้ลงมาหากลงได้สองโตสองโตป่ะ สองโตเลยพี่น้องมันมันลายได้กับปูนะค่ะ โอเคเนาะค่ะก็สิไปถ่าบ่จอนอยู่ฝั่งพูนก่อน
ใช่แล้ว ปัดเกิบก่อนช่วงเปียก
กล้ามมันค่อยมากินได้จีกล้าม เบิ่ง เบิ่งหน่อไม้ อัน ใบยะนางก็เก็บฮุบเข้ากันรถ โอ้ขี้ดินขี้ดินในหากอันนั้นเด้นี่ขี้ดินในหากอัน อย่างที่แพ้นี่ได้พี่น้องหน่อไม้ก็ได้
โทรศัพท์เอาไป
ได้พอแกง
ท้องส่งวันนั้นยามันสลับลงนะ
กระปู หาบ่ได้หลายเนาะหาหน่อไม้อัน ได้ดอกหน่อไม้บ่ฮอดสิบกอซ้ำนี่ค่ะ
ให้ไป
ใช่
มันเนื้อกับปูยามนี่ยามเดือนสิบเจ็ดสิบสอง
มันนั่นแหละยามนี้แหละมันยามเกี่ยวข้าว
แต่นี่เกี่ยวเขาได้เขาพูดแตกแตนนั่น
เกี่ยวข้าวแล้วจังหน่อยนี่บ้าโธ่ หูได้กระโบกเรือแล้วแล้วนี่ ว่าแต่เกี่ยวเขาแล้วเดี๋ยวนี้ก็เจ้าก็คุดแล้วได้บ่อนตัวใดมันเห็ดหูอยู่กลางโคกนะ จอนจะไปยอโกนกระปูนหมักเขาโกน ไปเลย อีกสองสามมื้อก็เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องมีพี่น้องหลายคนก็ถามว่าเกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง เกี่ยวแล้วแต่ข้าวดอตัวนี้ข้าวอันนี้ก็สุกคือกันเลย ข้าวตัวนี้สิสุกน้ำลังตัวนั้นเนาะ ดึกมันฮอดเด้อ ได้หลายตัวเลยเด้ได้สี่ตัวเลยเด้ มันคักเด้ยาม คำยามดำนาหนูมันบ่มันกระปู หอยก็มีอยู่แต่ว่าเอาไปมื้อน่ะ กินตอนนี้ยังบ่อยาก มันจะหน่อยมันเข่ากลับได้นี่หอย
ตัวนี้แห้งสิมันกับปูแม่ปูใหญ่นะ
อืม
ครับ
หับบ่ได้ดอกโยนมา มีลายอยู่ดอกได้เต็มกำมือเลยพี่น้อง บ่อนน้ำมันบกบ่อนแถวอันแคมให้นาแถวเทิงก็มี โอ้มันเบิด บัดจักหน่อยนี่ คนขุด
นี่นะนี่นะ
คนขุดแตกแตนหมดเลยนะ
นี่นะนี่นะ
จักโต
นี่ก็
ปะพ่อบัดนี้ได้ลายโต โอ้ป้าโต กับหาอีกให้ลายๆนะคะนี่ก็ได้ลายแล้วเนาะ แม่น้องแพรวเพิ่นกิน มันมันเพิ่นอยากกิน
จะรู้ไหมครับ
เอาไปเบิ่งเลยก็ได้ค่ะ โอ้ได้เป็นลายดีบัดนี้ปะพอ
สี่ห้าตัว
กินจนบ่อยากอะไรทำนี่ก็ได้ จะลายอยู่นะ
หกมือ
โอ้ตัวนี้กล้ามบักใหญ่ จะลายนะฮะ โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิเมื่อแล้วเนาะ พบพรคลิปหน้าเด้อพี่น้องจังใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะบ่จอนก็ล่างเกิบละ พรคลิปหน้าพอละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง